สวัสดีทุกคนด้วยอยู่กับผมโซแล้วซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น Team Fortress สอง แบบไม่มีอะไรจะทำใช่ไม่มีอะไรทำ ไปดูกันเลยดีกว่า
ทำนี่เหรอ เอออะไรวะ Let's go อ้าว เอาเอา มาดิ ตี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 ไอ้เหี้ยตีทำไม ตีทำเหี้ยอะไร มึงรีบเปิด Uber ก็ไวเกิน เต้นด้วยเต้นด้วย เอ้ย เอ้ย โอ้กูตายเลย ไอ้สัตว์ เออเออ เอาโอเค โอ้ย โอ้ยมันเปิด Uber ไอ้เหี้ยกูตาย เผาแม่งสเกล เฮ้ยอย่าหนี นี่ไง โอ้ยกู มาดิมาดิเออ เฮ้ยหมอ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  อย่าหนีนะเว้ย โอ้เยอะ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  วันนี้น่าจะได้พาไพโลยาวๆอ่ะ วันนี้จ้า ไม่เอาดีกว่า เอาเผานะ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 นี่เผานะเฮ้ยบุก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  เผาเผาเออ เผานะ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 ไอ้กูนี่มันชอบไพโลจริงๆเลยว่ะ เฮ้ย เผา medic เออ เผานะเผานะเผานะ โอ้เอ้ด้านบนอ่ะไม่ได้ตึงหรอเฮ้ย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 เผานะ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 ใครยิงกู ตายตายตาย โอ้ย ใครเรียกอะไรวะ เฮ้ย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  นี่ไงโอ้กูตาย อืม เป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงโคตรเจ๋ง ไม่ต้องชมไม่ต้องชมเฮ้ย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  เผานะเผานะเออ เฮ้ยเฮฟวี่ ไอ้อ้วนอ่ากูตาย อ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ ปืนแล้วก็กระโดดมาใช่ไหมเมื่อกี้ อะไรอะ อะไรวะ โอ้ยโอ้ยโหแม่งดักเลย เผานะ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  เผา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  ดูกูเผาไอ้น้อง เฮ้ย เป็นอมตะเว้ย ใครยิงเราวะ เออสไนเต็มหัวเลยน้อง มาดิ ชักไปชักมาทำไม โหแม่งเน้นฝั่งนู้น เช่นนี่แม่ง โอ้กูตายอีกแล้ว ไอ้อ้วน เผานะเผาให้หมดโอ้ โอ้ย โอ้ย ไม่ดีเหรออืมอืม โอ้ยโอ้ยกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลาง
Mission ends in sixty seconds.
โอ้ย ตายเพราะไอ้สไนกี่รอบแล้ววะเนี่ย เผาแม่งเลยเหี้ย โอ้ย ไม่เก็บดีกว่า เฮ้ย spy spy เหรอเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยอย่าฟันกูอย่าฟันกู อ้า กูไม่ได้ตามมึงอะโอ้ เฮฟวี่ โอ้ย spy จริงด้วยไอ้เหี้ย พี่อ้วนพี่อ้วน แป๊บนึง กดไปโดน โอ้ยจะตายเลยเว้ย ไปไหนแล้ว เฮ้ย Uber Uber อีกนิดเดียว มาเลยเฮ้ยพี่ โอ้โห
Mission ends in thirty seconds.
เฮ้ยเซนที่เหรอ เฮ้ยอะไรวะ โอ้ยโอ้ยเผาเผานะเผานะ โอ้ยเรียกกูทำไม โอ้โดนกูแน่ มึงโดนกูแน่ ตายแล้วเหรอโอ้อะไรวะ นี่ไม่มีท่าไม่มีท่า
เออตกใจอะดิอืมแน่นอนผมแม่ง ทำให้คนตกใจมาเยอะแล้วอะ พอพอพอร้อนนิดร้อนนิด ขอบคุณสำหรับคนที่ดูมาจนจบด้วยแล้ววันนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปก็ goodbye ไว้เจอกันใหม่ ไม่ช้าก็เร็ว และอย่าลืมติดตามผมด้วย ไป ไปติดตามด้วยผมจะได้ทำต่อ